อ่ะสวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาทำสกิลเสริมของ Thief นะครับผมนะอ่ะก็เป็นสกิลเสริมของอาชีพโจรเนาะอ่ะแต่ผมก็เอาแอดเก้าเก้าเนี่ยมาทำเลยนะ เพราะว่าอ่าแอดกับ Rogue เนี่ยผมมีหลายตัวอยู่อ่ะแล้วก็แอดตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะครับผมนะ มีทั้งหมดเนี่ยสี่สกิลนะสำหรับสกิลเสริมของ Thief เนาะจริงๆไม่ต้องเป็นแอดหรือไม่ต้องเป็น Rogue นะ แค่เปลี่ยนจาก Novice เป็น Thief นะ job ถึงก็ทำได้แล้วนะครับผมนะโอเคมีสี่สกิลนะสกิลเสริมก็จะอ่ะเป็นอ่า Fire Stone นะครับผมนะสกิลหยิบก้อนหินเนาะอันนี้ก็อ่าใช้ job เนี่ยสิบห้านะด้านหลังนะอ่า job level เนี่ยสิบห้าอ่ะแล้วก็เป็นอ่า Stone Fling นะครับผมนะก็ใช้ job สิบห้าเหมือนกันนะสองสกิลนี้คือต้องใช้ด้วยกันนะคือเก็บหินแล้วก็ปาหินเนาะอ่าโอเคแล้วก็เป็นอ่าสกิลอะไรอะ Sprinkle Sand เหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะ อ่ะมันเป็นอ่า property earth นะครับผมนะ อ่าจะเป็นเกี่ยวกับธาตุดินเนาะ อ่าโจมตีอืมใช้ความสามารถเสียหาย ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติเอ่อผมไม่แน่ใจว่าช่วงแรกๆอ่าอาจจะใช้ได้ใช้ดีหรือเปล่านะ ก่อนที่จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะก่อนที่จะเป็น ก่อนจะเป็นอาชีพอะเนาะอืมหลังจะเป็น Thief เนี่ยแต่จริงๆเขาก็ตีธรรมดากันเนาะอืมอันนี้ก็มาทำให้มันเต็มเต็มช่องดูนะเผื่อใครเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็ลองดูอ่ะแล้วก็เป็น Backslide อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะฮิตเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะใช้บ่อย เพราะว่าบางทีเดินมันช้ากดอ่า Backslide เนี่ยมันคือมันไวนะอ่าแต่แค่มันก็ถีบกลับหลังไปเรื่อยๆเนาะอืมคือกดดีๆ คือมันไปไวมากนะอ่าอันนี้ผมก็ใช้อยู่ตอนเล่นอ่า Rogue Bow เนาะอืมจริงๆก็ดีน่าจะดีสกิลนี้แหละ Backslide แต่จะมาทำทั้งหมดสี่สกิลเลยของอ่าโจรหรือ Thief เนาะโอเคอ่ะก่อนแรกเดี๋ยวจะไปอ่ะทำทีละสกิลกันเลยฮะอ่ะมาสกิลแรกเลยก็จะเป็นอ่าสกิลเอาเป็น Fire Stone ก่อนแล้วกันนะสกิลเก็บหินนะครับผมนะคือเข้ามาพีระมิดชั้นหนึ่งตรงกลางนะเข้ามาชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งอ่าของพีระมิดเนาะอ่าที่เปลี่ยนอาชีพของ Thief อะอืมเปลี่ยนอาชีพโจรจะอยู่ห้องนี้เนาะโอเคแล้วเข้าห้องขวาเลยอ่าของที่เตรียมมาก็จะมีสามอย่างนะครับผมนะอ่ะเป็น ขา ขาหมีอ่ะ อืม บูสกิน อ่า แล้วก็เป็น ซากอน อ่า แล้วก็เป็น อ่า อันนี้อะไรอะ สเปิร์มเหรอ ไข่กบอ่ะ อืม อันนี้ดับจาก หมีเลยนะ บิ๊กฟุต อ่า ส่วน ไอซากอนก็ พวก สโมกกี้ พวก อ่า ไทซันสปอร์ก็มีนะ อ่า ซากอน อ่า แล้วก็เป็น อ่า ไอไข่กบเนี้ยก็จากกบแดงเลยนะครับผม โอเค สามอย่างก็ลองคุยดู ไม่รู้คุยแล้วได้เลยหรือเปล่า อ๋อ มันเลือกได้เลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ คือมันอยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ อ๋อ อย่างงี้ อันนี้อันนี้นี่ผมไม่รู้นะ เพราะผมไม่เคยมาทำเลยนะ อ๋อ คือมันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะ โอ้ แบบนี้ง่ายเลยนะ เตรียมของมาก็คือ ได้ทุก skill เลยเหรอของ Thief โห ง่ายจัดเลย เออ นี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน นะ อ่าโอเค เดี๋ยวลองอันที่เตรียมมาก่อนนะ ของสามอย่างเนาะ ก็จะเป็น เอาผมกดถูกปะเนี่ย เอาแต่มันกินไปแล้วอ่ะ อ่ะ โอเค Firestone มาแล้วหนึ่งนะ เอ้ย คือมันทำที่เดียวมันสะดวกมากเลยนะ เออ อ่ะ แล้วก็เป็น Stone Fink อืม skill ปลา เออ โอ้ย สะดวกมาก เออ เอาไอ้ skill เมื่อกี้คือใช้อะไรบ้างแล้วผมไม่ได้ให้ดู อ่า อ่ะใช้สองอย่างนะ ใช้ไอ้โจโรปี้ทองอ่ะนะ เออ แล้วก็การเลตไอที่เป็นลูกกลมๆม่วงๆนะ เออ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะ อ่ะ โอเค อ่ะ แล้วก็มา อ่ะ skill นี้ก่อนละกันนะ เออ จริงๆมันชื่อ Sand Attack นะ เออ แต่อันนี้มันมันมันเขียน อ่า Spin Kale อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะ โอเค ก็ อ่ะ หลังจากที่เก็บครบแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวมา ทำ skill ต่อเป็น Backslide นะครับผมนะ อันนี้ผมมี จริงๆมันใช้แค่ยี่สิบแหละ อ่ะ อ่ะ กินไปแล้ว น่าจะได้แล้ว โอเค เป็นสาม skill อ่า ส่วน skill อันเนี้ย ผมน่าจะทำไม่ได้นะ ไอ skill Sand Attack เนี่ย อืม อันเนี้ยไม่ทำไม่ได้เพราะว่าคือจริงๆแล้วอีกสาม item เนี่ย มันต้องไปแลกเป็นกระเป๋า Infinity ซึ่งถ้าผมเป็นแอดหรือ Rogue แล้วอ่ะ มันก็จะไม่สามารถแลกกระเป๋านั้นได้ และ item ผมก็จะไม่ครบ มันจะใช้ไอ้กระเป๋าที่ใช้สามอย่างแรกกับไอ้ ไฟกิจเนี่ย อืม เอามาคุยนะ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นแอดหรือ Rogue ก็อยากจะลองทำไอ้ skill เนี้ยดูอ่ะ ก็ อ่า ก็ต้องไป เนี่ยมันกินผมไปฟรีแล้วมันไม่ให้ผม มันไม่ให้ผมด้วยเห็นไหมเออผมโดนกินไปสองรอบแหละ เออ อืมก็ต้องเอา เนี่ยสามอย่างเนี้ยมาคุยเนี่ยอืมไอ้ Cactus Needle แล้วก็เป็น Cobweb แล้วก็อ่า Earthworm เนี่ยมาแลกกับตัวนี้นะอืมแต่ถ้าเป็น Rogue เนี่ยมันต้องแลกกระเป๋าเนี่ย เอ่อ Eliter Bug of Infinity เนี่ย Infinity เนี่ยอืม ต้องมาแลกแต่ว่าผมเป็น Rogue แล้วไงกับแอดแล้วอ่ะมันก็เลยแลกไม่ได้นะอ่าก็ต้องมาแลกให้มันเป็นตัวกระเป๋าก่อนเนาะบวกกับไอ ไอแร่ทองห้าอันเมื่อกี้เนี่ยที่ผมโดนกินไปเนาะ อืมมันถึงจะแลกได้นะไอ ไฟกิจอะไรนั่นอ่ะ อืมก็ลองดูนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยคือมัน อ่า ไม่ ไอสกิลเสริมจริงๆมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะแต่ก็จะทำไว้เผื่อใคร มาตามหามาตามทำเนาะ อ่าแต่จริงๆแล้วเซิร์ฟเวอร์ผมมันจะมีเป็นระบบ rebirth นะหรือว่าจุติ พอจุติแล้วมันก็สามารถ อ่ารับสกิลเสริมได้เลย นะอย่างเนี้ยผมมีแล้วเห็นปะสกิลเนี้ย อืมคือผมมีครบทุกสกิลแต่ไม่ได้ทำนะไม่ได้เอาไอเทมมาแลกนะแค่ อ่าจุติคือเวลเก้าเก้าครบอืมมันก็แล้วแต่เซิร์ฟเนาะอืมอย่างเซิร์ฟผมเนี่ยจุติเวลเก้าเก้าครบหรืออะไรเนี่ยก็ มากดรับ มากดรับตรงนี้ได้เลยเนี่ยรับสกิลเสริมได้เลยนะแต่ผมก็จะทำไว้นะเผื่อเซิร์ฟอื่นแวะเข้ามาเผื่อใครที่ตามหา อ่าการทำสกิลเสริมของ Thief หรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะทำทุกไว้ทุกอาชีพแหละอ่าค่อยๆไล่ทำนะติด YouTube ไว้ก็จะได้ อ่ามีให้ดูนะประมาณนี้ละกันนะอ่าฝากกดถูกใจนะกดติดตามมาด้วยละกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม